คำประกาศเจตนารมณ์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ข้าพเจ้านายแพทย์สุรินทร์สุมนาพันธ์ในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ขอแสดงความมุ่งมั่นและขอประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรมในหน่วยงาน สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายโรงพยาบาลในจังหวัดเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีการประหยัด ลดการสูญเสียทรัพยากร คุณภาพและการบริการการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้นและได้รับการยกย่องชื่นชมจากประชาชน
อยากให้เรา ยิ้มให้กัน เพื่อสร้างสรรค์ วันสดใส อยากให้เรา มีน้ำใจ เพื่อให้ใครๆก็รักกัน อยากให้เรา มีวินัย มีใจที่ให้ความเป็นธรรม ให้สิ่งดี เกิดขึ้นทุกวันร่วมมือกันสร้างสรรค์ให้เป็นจริง พฤติกรรมบริการดี เรามีน้ำใจให้กัน รักษาวินัย เป็นทุกวัน ให้ความเป็นธรรม กับทุกคน เมื่อรวมสร้างสรรค์ ทุกๆวันให้สวยงามไม่ว่าใครก็ตามก็สมพอใจในสิ่งนี้ มารวมพลังทำแต่สิ่งดี เพื่อให้ของยาไทยเรานี้ มีคุณธรรม